ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Easy Game วิ่งกันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะ กับเซิร์ฟเวอร์ หกเจ็ดสี่ นะครับทุกคนก็วันนี้น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับอ่าวันที่ ยี่สิบหก นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มตั๋ว แดงนะครับ หาหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับ เอาเข้าไม่น่าเอาเข้าทีมหรอก ผมน่าจะเอามาเป็นแบบ อ่าทีมสำรองอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าทีมแบบในในตัวในทีมอ่ะมันก็ไม่รู้ว่าจะเอาหมาเฝ้าบ้านแมนมาใส่อ่า แทนตัวอะไรนะ อ่ามาดูตรงนี้ดีกว่า กดผิด อ่ามาดูตรงลานประลองนะทุกคน เนี่ยหมาเฝ้าบ้านแมนมันเป็นสายต่อสู้นะครับทุกคนเพราะว่ามันเอามาแทนจีนอสหรอเออเอามาแทนจีนอสได้นี่ว่า เฮ้ยได้นะเนี่ยเอามาแทนจีนอสแล้วก็เอามาแบบ เพิ่มลูกไฟนะให้ตัวได้ ulti อีกตัวว่าหนึ่งสองสาม สี่อะไรแบบนั้น ได้อยู่เอาหมาเฝ้าบ้านมาแทนจีนอสนะ ถือว่าโอเคทุกคนเพราะว่าใส่เทคนิคผมใส่เป็นอัศวินจักรกลนะครับทุกคนเออก็จะเอาหมาเฝ้าบ้านแมนมาแทนเจนอสเหมือนละกันนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผมมีตั๋ว เปิดแล้วกันเผื่อได้ตัวแดง อ่าได้ตัวแดงนะมีตัวแดงอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดใบนะครับสำหรับตอนนี้นะผมก็เลยจะมาสุ่มตู้ rate up ของหมาเฝ้าบ้านแมนนะแล้วก็น่าจะเอาอาวุธด้วยนะสำหรับหมาเฝ้าบ้านแมน มันมีการันตีตรงนี้นะอ่าประมาณสองร้อยยี่สิบใบยังไงก็ได้อยู่แล้วแหละอ่า เดือนนี้นะเนี่ยสองร้อยยี่สิบใบมันก็จะมีอาวุธ Watchdog Man แล้วก็เมดูซ่านะก็คือไอ้เจ้างูอ่ะโกลอสพูลิเมทัลไนท์นี่คือตัดทิ้งไปเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามัน เราไม่เอาอยู่แล้วนะ <laughs> เมทัลไนท์ก็น่าจะมามีมีกิจกรรมมาแจกนะ ส่วนพูลิซันเนอร์นี่โอ้โหไว้ก่อนเลยทุกคนโบลอสก็เก็บไว้ละกัน <laughs> ผมจะมาสุ่มเพราะว่าผมจะเอาไอ้นี่ด้วยนะเนี่ยไอ้พวกเศษอันนี้นะทุกคนเพื่อเอาไปอ่า ทำเนี่ย ทำอัศวินจักรกลนะ ทำอัศวินจักรกล อุ้ยอันนี้อัพได้แล้วเหรอ อัพได้งั้นเราก็ใส่ไป ใส่ไปแล้วก็เอ้า อัพปลุกตื่นตัวละครระดับ S สามตัว อัพถึงหนึ่งดาว ระดับ S สามตัวอัพถึงหนึ่งดาวอ๋ออันนี้ไว้ค่อยมานี่ละกันนะครับทุกคนเอาวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบหกนะกิจกรรมก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนก็ มีอันนี้มันไม่เอาออกสักทีแล้วก็เล่นไม่ได้ด้วยทุกคนแล้วผมขาดอีกประมาณร้อยกว่าผมจะได้ตานี้ผมก็ไม่ได้นะทุกคนสำหรับ ตรงนี้นะวันของไซตามะนะตรงนี้ผมก็ อ่ามันไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนอยู่แล้วนะทุกคนก็แค่มาเผาป่องม่วง ส่วนของตรงนี้ผมก็พูดไปเมื่อวานแล้วนะว่าควรซื้ออะไรนะครับทุกคนจริงๆมันก็ควรเหมาหมดแหละ <laughs> อย่างเขต C เนี่ยควรเหมาทุกทุกอันเลยผมว่า เขต B ก็เหมาเขต A ก็เหมาแต่ว่าหลักๆก็พวกนี้แหละทุกคนเนี่ย แล้วก็ตั๋ว ตั๋วการ์ดคืนค่าตั๋วเอามาลุ้นนะ ส่วนของตรงนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆนั่นเนี่ยได้กลยุทธ์สีทองได้ตราระดับ S แล้วก็แผ่น เวลห้านะทุกคนอ่าอันข้างบนนี่คือแบบโคตรดีทุกคน แนะนำให้ทุกคนมาเล่นเก็บไว้นะสำหรับตรงนั้นนะครับ ส่วนตรงนี้ยังไม่มีใครได้นะทุกคนตรงนี้คือยากยากแบบยากมากจริงๆตัวบัฟยังไม่ได้เลยนะอันดับ ไม่มีเลยทุกคนสำหรับตรงนี้นะ มาทุกคนเดี๋ยวผมจะพามาสุ่มกันนะครับทุกคนอ่าวันนี้ผมดูโฆษณาเพชรเหมือนเดิมนะทุกคนตรงนี้ ก่อนไปสุ่มมาแนะนำก่อนแล้วก็ อ่า ซื้อพลังงานถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะเพราะว่าผมต้องเก็บเพชรนะครับซื้อ อ่า ตัวดำนะซื้อวันละห้าวันละหกก็ได้นะทุกคนสำหรับตัวดำนะครับแล้วก็ อ่าป่องม่วงนะซื้อสองโกซื้อหนึ่งเหมือนเดิมนะครับทุกคนสำหรับตรงนี้นะแล้วก็เมื่อวานเหมือนมันจะแจก มันจะแจกเนี่ยอ่า ตั๋วส้มนะครับทุกคน <laughs> เหมือนคืนโบนัสนะถ้าใครแบบยิ่งเติมเยอะก็น่าจะยิ่งได้ตรงนี้เยอะนะส่วนอันนี้มัน บุญเก่าของเจ้าของ ไอ ดี เก่านะก็เลยได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบหกคูปองนะผมไม่รู้ว่าผมจะเอาไว้ยัดไอ้นี่หรือเปล่าแต่ถ้ายัดซุยริวผมไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมก็ต้องลอง ลองเก็บซุยริวไปเรื่อยๆนะถ้ามันพอที่จะยัดและได้ซุยริวผมก็จะยัดนะครับทุกคนเพื่อเอาซุยริวมาเล่นนะ หรือว่าอาจจะเนี่ยถ้ามันไม่พอจริงๆผมอาจจะมา อ่าซื้อตรงไหนนะ ตรง ใช่ตรงนี้ ใช่ตรงนี้ด้วย อ่าไม่ใช่แพ็คเติบโต มันอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะอ๋อนี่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 หรือว่ามาซื้อตรงนี้นะร้อยยี่สิบ หกปองใช่ไหมตะกี้ผม ร้อยยี่สิบหก คูณห้าสามเอ้ยอ่าหกร้อยสามสิบพอดีนะอันนี้หกร้อยยี่สิบเก้าพอดีเป๊ะๆเลยนะครับทุกคนก็เลย ว่าอาจจะเอามาซื้อตรงนี้ถ้ายัดไอ้นี่ไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าตรงนี้สำคัญนะทุกคนถ้าแบบใครมีงบก็สามารถ ซื้อได้นะตรงนี้เพราะว่ามันจะได้ไอ้ลูกบาศก์สีม่วงๆเนี่ยเพื่อเอามาแลกตรงนี้นะ อันนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะทุกคนถ้าใครแบบมีงบก็จัดได้นะใครไม่มีงบก็ปล่อยมันไปได้นะครับทุกคนเราเน้นเล่นแบบ เล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเรากดไปอุ้ยได้เศษ ยู อาร์ โอเคได้ฝั่งฮีโร่ด้วยนะส่วนอันนี้ ปึ๊บ อุ้ยได้แผ่นอุ้ยได้แผ่นดีนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป มาทุกคนเดี๋ยวผม สุ่มตัวแดงต้องตู้ rate up นะอ่าหมาเฝ้าบ้านแมนนะทุกคน มาสิบใบแรกนะ เหมือนตู้ตั๋วม่วงผมก็ยังไม่ได้สุ่มเลยนะสำหรับเดือนนี้เห็นว่าตะกี้มัน ขึ้นแจ้งเตือนมา เฮ้ย เฮ้ยสิบใบแรกเลยหรือเปล่าเห็นกระตุกตะกี้ โอ้ยคอมกระตุกเองไม่ว่า อ่ะซื้อ ซื้อโอเคแล้วล่ะผมจะดองไอ เศษม่วงตรงนี้นะไว้แลกหินพัฒนาฮีโร่นะเดี๋ยวนะมันมีอ่า ร้านค้าลึกลับ งั้นเราก็ซื้อไปเลย สามสิบเพชรแล้วเรารี มีไหม เดี๋ยวรีได้แค่หนึ่งครั้งป่ะทุกคนเดี๋ยว สุ่มกันต่อ เอาไว้แลกหินฮีโร่นะเพราะผมจะปลุกตื่นอ่ากาโร่นะครับทุกคนกดข้ามไปเลยโลที่สองไม่น่าจะออกง่ายขนาดนั้นนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บไป สามสิบใบนะถ้าออกก่อนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบก็จะเก็บตั๋วไว้ให้เมดูซ่านะครับทุกคน ชึบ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 มาไหมไม่มานะเป็น G นัทนะครับทุกคน อันนี้น่าจะรอบที่สี่สิบ ผมว่าห้าสิบใบนี้ออกมาแน่นอน สี่สิบใบม่วงอารามหามมาห้าสิบใบนะ รอบนี้สีทองแน่นอนแต่ไม่รู้ว่า จะได้หรือเปล่าเรากดสุ่มไปเลยนะ โอ้โห กระตุกค้างขนาดนี้ต้องมีสีทองแล้วแหละนี่ไงทุกคน หมาเฝ้าบ้านแมนแน่นอนผมมั่นใจว่าผมดวงดีแน่นอนไอดีแบบไม่ใช่สายฟรีอะ พวกเรา โอเคทุกคนได้ดวง <laughs> โอเคทุกคนอ้าวเป็นตัวใหม่ด้วย เป็นตัวใหม่ด้วยโอเคอย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็เป็นตัวใหม่นะทุกคน ให้คะแนนไม่มีคลิกออกหรอ ไป หกสิบใบได้ทองจริงทุกคนแต่ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการไง กดข้ามไปเลยนะเพื่อให้รวดเร็ว เจ็ดสิบใบ กดข้ามไปเลย แปดสิบใบ ตัวที่แปดสิบแล้วนะอันนี้ เฮ้ยมันจะเอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดใบจริงนะเนี่ย What's Dog Man ดีนะเดือนนี้มันมาแค่สองตัวที่ดีก็คือเมดูซ่ากับไอ้ ไอ้น่ะ ไอหมาเฝ้าบ้านแมนถ้าแบบมาสามตัวอะไรแบบนี้เกลือแบบนี้นี่ล่องเลยนะ เพราะอย่างน้อยเราสุ่มตรงนี้นะถ้าเราได้หมาเฝ้าบ้านแมนการันตีเราก็เอาเมดูซ่าไง เฮ้ยทุกคนร้อยใบแล้ว <laughs> เริ่มแปลกๆแล้วเริ่มแปลกๆแล้วอะไรมันจะเกลือขนาดนั่นนะ ไปกดข้ามไป เก้าเอ้ยร้อยกับสิบใบแล้วนะเฮ้ยมันสีทองไม่ออกเพิ่มเลยเหรอเอาดี จี เอ็ม ปรับเรทปะเนี่ย รอบนี้น่าจะสีทองนะแต่ไม่รู้ว่าสีทองอะไร ออก โอ้ขนาดไม่ใช่ตู้ rate up นะเนี่ยมันยังมาให้เลยเนี่ยไอ้พูลิพูลิซันเนอร์เนี่ยทุกคน คือ คือรอบที่แล้วมันยังไม่พอหรอ ความเกลือ ไอดีสายฟรีคือมันยังไม่พอหรือว่ายังไงวะเนี่ย โอ้โหทุกคนหมดแน่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดใบ ไม่น่าได้เพิ่มละ ขนาดตะกี้ร้อยใบร้อย ร้อยยี่สิบใบอะออกทองมาอันเดียวอะเอ้ยออกทองมาสองอันอะ มาไหม มาไหม ขอเพียงฉันปกป้องโอ้ ก็ยังดีที่ยังมานะ <laughs> ก็ยังดีนะที่มันยังมาให้เนี่ย เกือบหมดทุกคน <laughs> สุ่มไปเท่าไหร่อ่ะ ร้อยห้าสิบใบ เป๊ะ เออ ก็ถือว่าโอเคที่มันยังมาให้นะ ถ้ามันยังไม่มานี่คือ โดนการันตีนี่ผมไม่ได้เลยนะ ไอเมดูซ่าเนี่ยทุกคน แล้วผมมีตัวแดงอีกสามสิบใบ อ่าไว้ก่อนละกันทุกคน เราก็ได้มาละสำหรับ Watch Dog Man นะ อยู่ไหนเอ่ย Watch Dog Man นี่ เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่สูตรฝึกละกันทุกคนสำหรับ Watch Dog Man นะ ดูหมุนเอาโฆษณาก่อนปุ๊บ แล้วก็เอากดรับ เหมือนโอ้โห ไม่มีที่ว่างให้ด้วยอาชีให้แล้วแองทอฟมาสเตอร์ออกไป หกร้อยกว่า ไอ้สองร้อยอันนี้ก็สองร้อยผมไม่มีเพชรทุกคน คือประเด็นคือไม่มีเพชรด้วย อันนี้อัพได้ เราอัพไป อัพไป โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงขออภัยทุกคนด้วยนะครับ อ่า Watch Dog Man อยู่ไหนเอ่ย Dog Man ยังไงเราก็ต้องอัพดาวอยู่แล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตอัพดาวก่อนละกัน ได้หนึ่งดาว ได้สองดาว โอเค อัพแค่เอา passive นะ กีนอสสามดาวเหรอ อันนี้น่าจะสามดาวได้อยู่นะ สิบห้าสิบสิบห้า เอ่อ ประมาณยี่สิบ ห้า ประมาณยี่สิบห้า โอเค ไว้ค่อยละกัน แล้วก็ค่อยเอามาไว้ตรงนี้นะ เนี่ย ศูนย์ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเพชร ไม่ได้ เพชรไม่เป็นไรนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเอามาใส่แทนเจนอส เพราะว่าเจนอสมันก็ไม่ได้ อันตรง ulti อยู่ละ อ่ะ ใส่เป็นแบบนี้ นี่วัคซีนแมนยังออกหกอยู่เหรอเนี่ย ขนาด Watch Dog Man ไม่ได้ใส่อะไรเลย เดี๋ยวต้องเป่าวัคซีนแมนให้ อ่า ต้องออก ulti แล้วทุกคน หรือว่าเอาหมาออก ulti ดีทุกคน เพราะว่าหมาเฝ้าบ้านแมนมันจะลบลูกไฟฝั่งตรงข้ามไง สองลูก เออ ถือว่าดี ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคอยู่ตอนนี้ มาทุกคนเดี๋ยวผมมาอัปเดตพลังก่อนนะ ก่อนที่จะ จบคลิปไปนะครับทุกคนก็อันดับพลังตอนนี้ผมอยู่อันดับที่สี่สิบเอ็ดนะครับ ลงมาเยอะอยู่นะโห top ยี่สิบแบบ ล้านเก้า เออโคตรเยอะดูซิ เดี๋ยวผมค่อยไปดันละกันเมื่อวานผมไม่ได้ดันนะสี่สิบเมเบลยังพลังเยอะกว่าผมแล้วนะ พันด่านอยู่เจ็ดสิบสามนะคนอื่นไปเวลอ๋อเจ็ดสิบสองผมยังไม่ได้ดันนี่นะ ตัวละครสุดเก่งอยู่อันดับที่ยี่สิบห้านะคิวก็อยู่อันดับที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับทุกคนไม่ค่อยได้เล่นเลย <laughs> ช่วงนี้ช่วงนี้คือไม่ค่อยได้เล่นจริง ไม่ค่อยได้ดันนะ สำหรับอ่าไอดีนะครับทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวผมพามา อ่าอ่านคอมเมนต์นะครับก่อนที่จะจบคลิปไปนะเดี๋ยวผมจะพามา อ่านคอมเมนต์ คลิปล่าสุดนะครับคลิปล่าสุดคนดูก็โอเคอยู่นะคนดูก็ ตั้งพันห้าเนี่ย
สี่ในวันที่ยี่
แต่ว่าไม่รู้ว่ามีแบบ คอมเมนต์เยอะหรือเปล่ามาเดี๋ยวผมขอเปิดอ่าอันนี้คอมแป๊บนึงนะ นี่หรือเปล่าจำ ไม่ได้ฮะ อ่าอันนี้โอเค อ่ามาดูคอมเมนต์แรกนะครับทุกคนคอมเมนต์แรกวันนี้ผมได้การันตีครั้งที่แปดสิบหลุด rate ได้ลูกแก้วกาโร่แต่ผมล็อกทะเลลึกไว้พอกดอีกสิบใบได้ทะเลได้ลูกแก้วสองลูกติดโอ้โหอันนี้ดวงดีมากๆเลยนะหกสี่เจ็ดอย่างเกลืออย่างนี้ต้องบิดไปหกห้าสองละถ้าบิดนี่ก็น่าจะเล่นแค่นี้แหละทุกคนรอเซิร์ฟเวอร์หกหกหกนะ ไม่รู้จะเอาตัวไหนลงดีละจัดทีมที่ดีที่สุดให้หน่อยครับผมจัดไม่ถูกละได้ทะเลลึก ลึกมาไม่รู้จะเอามาแทนตัวไหนดีตอนนี้มีโซนิกโซนิกร่างสองวัคซีนแมนสองเกวินสองอัศวิน พี่ดำปู่บอมทะเลลึกเจนอสแจกโจซีโกเกสึกาโร่ด้วงใต้ดินจัดทีมยังไงดีครับช่วยจัดให้หน่อยครับ ผมจัดไม่ถูกละ อันนี้น่าจะต้องจัดเป็นโซนิก วัคซีน อ่าอัศวินจักรอัศวินจักรกลพี่ดำปู่บอมแล้วก็ทะเลลึกนะตัดเกวินไปมันต้องทิ้งนะเกวินเพราะว่า อ่าจะเอามาใส่นะมันมีพี่ดำสองมีปู่บอมและใช้คอปู่บอมใช่ไหม อ่าพี่ดำปู่บอมละถ้าเอาเกวินมาอีกมันก็จะสามตัวแล้วถูกไหม อันนี้อัศวินจักรกลวัคซีนแมนกับโซนิกเนี่ย มันต้องจัดอยู่ในทีมอยู่แล้วนะไม่งั้นจะไม่ครบคอนะ เลือกเอาว่าทะเลกับเกวินควรเอาตัวไหนใส่ทีมนะผมแนะนำเป็นทะเลแล้วกันทุกคนทะเลมาเล่นอ่ากับไอ้นี่แล้วกันกับพี่ดำนะครับพี่ดำสองพี่ดำ พี่ดำสองนี่คือพี่ดำ เอส เอส อาร์ บวกใช่ไหม เออเอาเอามาเล่นกับพี่ดำแล้วกันครับทุกคนเออนะครับกับคอมเมนต์นี้นะทุกคนอะไรล่ะ คิดเหมือนกันครับน่าจะหลุด rate เลยเลือกกาโร่สรุปไม่ออกกาโร่ตอนแรกเลือกทะเลเออคิดว่าจะหลุด rate จริงแต่ว่าก็โอเคนะได้ใต้ดินมาในคลิปนั้นก็เป็นตัว ฟาร์มอ่าฟาร์มด่านต่างๆได้ดีนะถ้าผมเอาด้วงมา มันฟาร์มด่านไม่ค่อยได้นะ มันเป็นตัวโจมตีอ่าเดี่ยวนะ ดีครับพี่ไข่ดีครับ แล้วก็พี่ไม่ได้ชื่อไข่นะหกสี่เจ็ดอีกแล้วจริงหกสี่เจ็ดเกลือจริง อย่างน้อยพี่ก็ได้ลูกแก้วที่เลือกผมไม่ได้ <laughs> ความหวังหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่าก็คือความหวังครับ อย่าไปคิดว่ามันจะหลุด มันหลุดมาเยอะแล้วไงครับ ใครที่แบบติดตามผมมานานคือหลุดทุกรอบนะ ไอ rate อะผมก็เลยไม่ได้ไอ้นี่แหละ ผมก็เลยแบบ ไม่ได้หวังอะไรนะ ผมก็เลยเลือกใต้ดินมาได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ พร้อมบิด <laughs> แจกผมมา <laughs> คอมเมนต์ spoil แนะนำให้ดูก่อนนะ อย่าอ่ากดเข้ามาคอมเมนต์ก่อนนะ บางที อ่าน้องๆเขาคอมเมนต์พูดคุยกันก่อนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคอมเมนต์นะครับในคลิปที่แล้วนะ ก็คลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมยกมา ไอ้นี่อีกนะ ยกมาอ่านมาแนะนำอีกนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดก็ ฝากทุกคนกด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 ให้ผมด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ